หมื่นสิบหมื่นแม้ยิ้มละรื่นคงกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจนสิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแล้วขอแจว
เชิญค่ะ
ผมรักลูกสาวคุณแม่ครับ ไปเลยลูก ค่ะ
นี่การเจอกันครั้งแรกเลยปะ เออ
เป็นไรอ่ะ
แม่เข้าข้างหลัง
มองกล้องไปเออลำแล้วก็มองกล้องอ่ะอีอัพอัพลองดู
เอาแบบเติมแบบเป็นกระปังเออ
แม่นำค่ะ
เออพี่เท้าเดินหน้านิดนึงเออดูหลัง
นวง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 สมมุติมีผู้หญิงอยู่ข้างหน้าสวยมาก สวยมาก อย่างนั้น
หญิงหนีหมดแล้ว
เฮ้ยโอเคค่ะอันนี้ดีอันนี้ดี
ขอลองอีกนิดนึงไม่ต้องไม่ต้องหลังจ๋าอ่ะโอเคครับหนึ่งสอง
หมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม้ยิ้มละรื่นคงกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน สิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแล้วขอแจวลาจรไม่ขออ้อนวอนงองอนทั้งสิ้น หากเป็นเคย
หากันหน่อยอ่า inner นิดนึง โอเคมองกันนะมองกันหนึ่งสองไปอ่า
ว้าว
อ่า
พี่เปายิ้มเลย
มามองกันครับ หนึ่งสองสาม อ่ะคราวนี้หันกอดกันครับอ่าชาลอตอยู่
หน้าผากชิดก่อนได้ไหมคะหน้าผากชิดหน่อยค่ะแบบเมื่อเช้าเลย และ inner เมื่อเช้าแบบมันสมหวังและดังสำดังสำเร็จคืออะไรดังตั้งใจ อ่ะพี่ครับขอยิ้มให้ฟันไว้หนึ่ง
สองสาม โอเค ค่ะ หนึ่งสองสาม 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 อ่าชาลอตกับน้องเปาคิดกันหน่อยสองสามโอเค
แน่นอนแน่นอนครับ
ร้องค่ะร้องก็ได้ฟังแล้วรู้สึกว่า เออเข้ากันแล้วก็มีร้องที่ต้องร้องคู่กันด้วยว่าที่ร้องคู่กันอาจจะเป็นแบบลูกทุ่งจ๋าๆเลย
มีเพลงมีจังหวะสนุกสนุกฟังแล้ว
ฟังหรือยัง
ฟังทุกเพลงแล้ว บอกเลยว่าร้องกันหลายเพลงด้วย
สำหรับหนูน่าจะยากตรงที่ว่าร้องลูกทุ่งเพราะว่าหนูไม่ไม่เคยร้องลูกทุ่งแล้วก็ไม่ได้แบบความลูกทุ่งจะมีความเอื้อนคอลูกคออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวให้พี่พี่เปาสอน
อ่านี่เหมือนกันครับผมก็ไม่เคยร้องลูกทุ่งมาก่อน ก็ให้ให้ให้คนในทีมละสอนหลายๆคนร้องลูกทุ่งกันได้อยู่แล้ว
อย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมถึงไม่ใช่ไทยจ๋าอะไรก็อยากจะให้ลองเปิดใจบอกไว้ก่อนว่าอยากให้ลองเปิดใจอย่าเพิ่งเอออย่าเพิ่งว่าหนูนะ <laughs> อย่าเพิ่งว่าเอ็นดูหนูด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกของเราที่ได้เล่นคู่กับพระเอกมากฝีมากฝีมือนะคะ ก็
ครับผม
อย่าเพิ่งทุบหลังหนูนะคะหนูเล่นไม่ได้ก็คุยกันใจเย็นๆนะ
<laughs> เมื่อกี้ตอนถ่ายก็คือแบบ
<laughs> ตอนแรกเกรงแต่ว่าก็โอเค
ใช่ก็คุยกันแล้ว
อืมเรียบร้อย
ให้กำลังใจกัน
ใช่
เป็นเป็นบทที่ท้าทายแล้วก็ใหม่มากๆสำหรับผมครับผมก็มีหลาย ๆ อย่างที่ต้องฝึกทั้งมีการเป่าขลุ่ยมีไปเรียนร้องเพลงครับผมแล้วก็แน่นอนว่าต้องมีขี่ควายด้วย ก็จะมีความเสียวๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าเหมือนควายที่ได้รับบทในเรื่องเนี่ยตัวใหญ่มากทุกคนน่าจะแบบตัวเท่านี้อ่ะ ใช่คือเหมือนแบบ <laughs> กวางมูสเลย คือคือเป็นเป็นน้องควายประกวดครับผมสีสวยมากๆต้องรอดูในเรื่อง ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม
อุ้ยอย่ามาใกล้ โอ้โห
มนต์รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดนะเอามา หนึ่งสองสาม
เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกลานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับลาวรานเพราะมีมารผจญสุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนเหมือนคนสิ้นใจมาสู่ขอเพราะเงินพอมีทำงานทั้งปีหวังมีคู่เชยแต่อกเอ๋ยต้องกลับช้ำตรมหวังไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพอตาใจร้ายขายตั้งหลายหมื่นแม่ยายยิ้มชื่นผมสะอื้นช้ำสวงสิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มละรื่นคงกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจนสิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกินกราบลาแล้วขอแจวลาจรไม่ขออ้อนวอนงองอนทั้งสิ้นหากเป็นเคยคงขายผมกินต้องดับแดดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่อยากให้นาดูต้องมีแถมพ่อตา
วันนี้ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากนะครับสำหรับ food support ก็บอกเลยว่าอิ่มมากๆเลย แล้วก็ทีมงานทุกคน happy มากๆเลยครับผมก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วย แล้วก็ฝากติดตามมนต์รักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดนี้ด้วยนะครับฝากไอ้คลาสด้วยนะครับผมกันนะครับ